เสร็จเรียบร้อยค่ะยำรวมมิตรใส่เส้นแก้วของเราแบบง่ายๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้จะพามายำค่ะ เป็นยำเส้นแก้วค่ะทุกคนยำรวมมิตรนะคะ ก็จะใส่แหนมค่ะ แล้วก็หมูยอไส้กรอกนะคะ3อย่างเลยค่ะ วันนี้เน้นเส้นแก้วค่ะทุกคน เน้นแซ่บเน้นอร่อยเน้นน้ำปลาร้าเหมือนเดิมค่ะ วัตถุดิบพี่ตุ๊กก็เตรียมไว้พร้อมที่จะยำเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้ยำวันนี้เลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนยำรวมเราก็จะมีแหนมนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยค่ะ หมูยอก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้กรอกก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเส้นแก้วนะคะ เส้นแก้วพี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณ500กรัมนะคะทุกคน ในส่วนของผักนะคะ ก็ตามชอบค่ะ ใครมีผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ พี่ตุ๊กก็จะมีต้นหอมผักชีใบผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็หอมแขกค่ะ มีมะนาวนะคะ ทุกคนก็ตามชอบค่ะ ต่อมาในส่วนของพริกนะคะ พี่ตุ๊กใช้ประมาณ15เม็ดเลยค่ะ ทุกคนเน้นเผ็ดค่ะ ก็โขลกไว้เรียบร้อยค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ น้ำตาลเคี่ยวก็1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะทุกคน1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ หอมๆเลยค่ะ ต่อมาก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวค่ะ ผงนัวก็1ช้อนชาค่ะ นัวตามชอบเลยค่ะทุกคน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครไม่ทานค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เรามาลงมือยำรวมมิตรแบบง่ายๆกันเลยค่ะทุกคน ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำพริกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้พี่ตุ๊กจะแบ่งไว้ก่อนนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปเลยค่ะ น้ำตาลเคี่ยวเราก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ใส่เข้าไป1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่วัตถุดิบที่เตรียมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ต้มสุกค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสหรือผงชูรสของเรานะคะ ผงนัวค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นน้ำเนื้อเดียวกันเลยค่ะทุกคน คนไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ พี่ตุ๊กจะแบ่งใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่ากลัวเค็มของน้ำปลาร้านะคะ เราก็ค่อยมาชิมรสชาติเอาค่ะ อ่อนเค็มเราเติมได้แต่ถ้าเค็มแล้วเราแก้ยากนะคะเพื่อนๆเราก็จะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะมะนาวก็ใส่เข้าไปลูกครึ่งเลยค่ะเปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ใส่2ลูกได้นะคะของพี่ตุ๊กออก รสชาติเปรี้ยวไม่นำไม่โดดไม่เด่นมากค่ะเปรี้ยวกับเผ็ดพอดีพอดีค่ะทุกคนถึงอร่อยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะก็จะเป็นแหนมนะคะหมูยอไส้กรอกค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเส้นแก้วนะคะมาใส่ค่ะพี่ตุ๊กจะแบ่งใส่ก่อนค่ะเดี๋ยวเขาจะล้นชามนะคะ เราใส่แล้วก็กะเอาค่ะถ้ายังไม่พอเราค่อยมาเติมทีหลังได้นะคะเพื่อนๆเราก็จะคนกันอีกรอบนึงค่ะคนกันอยู่นี่แหละเพื่อนๆคนไปคนมาอยู่นี่แหละค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นเราก็มาชิมรสชาติได้แล้วเราก็มาคลุกเคล้าอีกรอบนึงค่ะ พี่ตุ๊กว่าเส้นแก้วยังน้อยไปนะคะพี่ตุ๊กจะใส่ให้หมดเลยค่ะ ค่ะคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อทุกอย่าง เข้ากันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาใส่ผักค่ะ ผักก็จะเป็นต้นหอมผักชีใบผักชีฝรั่งนะคะหอมแขกค่ะพี่ตุ๊กจะใส่รวมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมดเลยค่ะทุกคน คลุกเคล้า ทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะอันนี้จะคนเบาๆนะคะเดี๋ยวผักเขาจะช้ำค่ะ เราก็จะนำพริกที่เหลือนะคะใส่ลงไปค่ะ เพิ่มสีสันให้ออกมาได้น่าทานนะคะเพื่อนๆสีของพริกโอ้โหสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะยำแบบง่ายๆของเราแล้วก็มาเตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานเลยค่ะยำเส้นแก้วรวมมิตรของเราแบบง่ายๆค่ะทุกคน ว้าวสีสันน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนความกรุบกรอบของเส้นแก้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะมาเจอแหนมนะคะทุกคนเข้ากันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ตักใส่ ชามใส่จานใหญ่ๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะยำรวมมิตรใส่เส้นแก้วของเราแบบง่ายๆค่ะทุกคน กับข้าวอร่อยๆของเรา เมนูง่ายๆค่ะยำแซ่บๆอร่อยเน้นเผ็ดนะคะเผ็ดเปรี้ยว3รสนะคะเผ็ดเปรี้ยวหวาน3รสเลยค่ะใครชอบเค็มก็ค่อยเติมเอานะคะ สีสันน่าทานสุดๆแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะทุกคนมาชิมเลยค่ะได้เวลาชิมแล้วค่ะ หมูยอน่ากินมากๆหมูยอพริกไทยดำนะคะทุกคน อร่อยค่ะทุกคนอร่อยจนวางช้อนไม่ลงเลยค่ะยำรสชาติจัดจ้านค่ะ แซ่บนัวน้ำปลาร้าถึง พริกถึง ครบรสเลยค่ะเพื่อนๆเมนูง่ายๆของเราค่ะ เมนูนี้จะทานเล่นก็อร่อยนะคะกับแกล้มก็แซ่บเลยค่ะหรือจะเป็นกับข้าวก็ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูง่ายๆของเราค่ะ เมนูข้าวบดหม้อเหมือนเดิมค่ะแต่พี่ตุ๊กกินกับขนมจีนนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูง่ายๆของเราค่ะ ถ้าเพื่อนชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมลองทำทานดูนะคะวัตถุดิบก็อยู่ในครัวเราทั้งหมดนำมายำได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่ตุ๊กก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ พี่ตุ๊กขอตัวไปทานยำแซ่บๆก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปค่ะว่าพี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆทำเมนูอะไรกินนะคะเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ